นี่ แม่
ไม่ต้องนั่งตัก
เป้า
ผมกลัวจะนั่งตัก
แม่นี่สองนิ้วก็ไปได้ นี่อย่างนี้อย่างนี้ นี่ไปเที่ยวได้นี่ นี่ จะพาเดี๋ยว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 
เดินทางนี้เนี่ย
ถอยไปหน่อย ถอยไปหน่อยนี่ นี่
อ่า
นะ
มาเก่งกันดูดิ
นะ แม่รถเบามาก
หมอเขาไม่ว่าอะไรนะ
ถามหมอ มีใครเป็นหมอ
หมออยู่นั่น หมอกลายเป็นช่างภาพไปแล้ว
ปลูกในเมืองไทยนี่ ที่ดอยตุง เป็นต้นที่หนึ่ง ฉันเลยนึกถึงหนู ไม่ดูด้วยเจ็บไม่ดูไปหาจนได้
ไอ้หลังไปแล้วเนี่ยหมออนุญาตหรือเปล่าแล้วสั่งไปตลอด
83 78อ้าว
ไม่พอนี่ดูเสียแล้ว
80
ดูสิ
94
ไม่มีกวนกวนกวนก็เลย record ไปเลย
รบกวน artifact เรารู้เรื่องมาก
รบกวน
โอ้ย นี่ หมามุ้ย วันนี้ขาย85
ตอนนี้แย่
ไม่แย่
ไม่
ยุบดูอย่างเงี้ย
นี่
จิรายุนี่เขาไม่มีวันรวย วันนี้เขาบอก